ในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ทุกคนต่างก็เฉลิมฉลองกันอย่างสนุกสนานแต่ยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้หยุดฉลองเหมือนกับคนอื่นๆรู้ไหมครับว่าเขาพวกนั้นเป็นใครตำรวจมั้งออกไปมุนดูเตร์ด้านอออกว่าโอ้โหน้องเลยครับคิดว่าใครกู้ภัยมัง้งเห็นมาช่วยทุกครั้งแหละไ ه? โดนเ้าเอะเพื่อนไปไปเล แล้วหนูเ่ะครับหมอก,กับเพาบาลปะคะพอดีจะเข้าไปให้ตรวจอยู่พอดีเลยอะค่ะแล้วรู้ไหมครับว่ายังมีอีกคนหนึ่งที่ก็ต้องทำงานหนักในช่วงเทศกาลปีใหม่ช่วงปีใหม่นี่ก็ะซบไลยครับส่วนใน่ก็ิะเปลนเมาแล้วครับรับใน่ใส่ความเร็วเกินกำหนดบรสวสอ,อบหมกนกบบวเช็กสภาพรถ ซุ่มเจ้านี่ก็ยัาประมาทกันคลักหลายบ่ายานตายกันแน่ติบ่เป็นยังดอกบอ่จากกันมือนม่อนี้มื่อนากระจากกันคือเกา่าบ่มีอีหอย่างมาการันตีเขาได้ดอกถา้าเฮายัางมีชีวิตอยู่เอ้าชอนอยากไปตอนนี้วาสันทเทาะเดี๋ยวจัดให้ นี่แหละครับเขาว่าบ่าเห็นโล่งศพบอลังน้ำตาเมาไม่ขับกลับบ้านเกิดบันเจิดหลายเมาแล้วขับกลับบ้านเก่าเผาทุกรายเตือนกันไว้ก่อนเจ็บปวดจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ